รายงานผลการปฏิบัติงาน 1 ตุลาคม 2562 ถึง 31 มีนาคม 2563 ประจำปีงบประมาณ 2563 นางสาวสุภรัตน์คงที่ พนักงานราชการตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย สังกัด กศน.จังหวัดสุโขทัย จำนวนข้อมูลสารสนเทศ มีข้อมูลสารสนเทศของพื้นที่ที่รับผิดชอบ เพื่อนำข้อมูลดังกล่าวไปจัดทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงาน และการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยพื้นที่ที่รับผิดชอบจำนวน 3 ตำบลได้แก่ 1. ตำบลลานหอย 2. ตำบลวังตะค้อ และ 3 ตำบลหนองยาป้อง ซึ่งในพื้นที่ที่รับผิดชอบ จะมีแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนภาคีเครือข่าย ที่จะมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์มากที่สุด บทบาทหน้าที่ภารกิจหลัก คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งได้แก่ กลุ่มผู้ไม่รู้หนังสือ กลุ่มผู้ลืมหนังสือ ซึ่งในพื้นที่มีกลุ่มเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น 35 คน โดยส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ลืมหนังสือ และมีความต้องการที่จะมีทักษะพื้นฐานในการอ่านออกเขียนได้ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ทอทงอะไรเลยนี่ก็อะไรเลย
คนนิยม
ทอทงทุนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม พอพึ่งทำรัง
ขวาคน
ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการและปฏิทินการปฏิบัติงาน ในการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จะมีการจัดทำแผนปฏิบัติการ และปฏิทินปฏิบัติงาน โดยมีการนำข้อมูลพื้นฐานต่างๆ ตามบริบท สภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน เพื่อมาประกอบในการจัดทำแผน และให้สอดคล้องกับนโยบายประจำปีงบประมาณนั้นๆ ความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือ การส่งเสริมการรู้หนังสือ เป็นการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย คือ ผู้ไม่รู้หนังสือ หรือผู้ลืมหนังสือ สามารถ ฟัง พูด อ่าน และเขียนได้ และมีทักษะขั้นพื้นฐาน ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยกลุ่มเป้าหมายมีจำนวนทั้งสิ้น 35 คน มีการจัดทำแผนข้อมูลในระบบ DMIS มีการจัดตั้ง แต่งตั้ง บุคลากรเพื่อทำหน้าที่เป็นครูชาวบ้าน และมีการขออนุญาตจัดตั้งกลุ่มผู้เรียน เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุน ประสานงาน และติดตามผลการดำเนินงาน ปฏิบัติงานตามบทบาท โดยมีการส่งเสริม และสนับสนุน บริหารจัดการ ประสานงานกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในการจัดกิจกรรม การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในรูปแบบต่างๆ ในพื้นที่ มีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงาน โดยนำผลการดำเนินงานดังกล่าว มาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้หน่วยงานภายนอกได้ทราบ ตลอดจนมีการร่วมกิจกรรมกับชุมชน หน่วยงานต่างๆ เพื่อให้เกิดการบริหารการจัดการ การศึกษาตลอดชีวิตของชุมชนในพื้นที่ นโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ คือ ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตามนโยบายโครงการต่างๆที่สำคัญ และงานอื่นๆที่นอกเหนือบทบาทหน้าที่
ปิดทองหลังองค์
ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย
พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา
โดยมีผลการดำเนินงาน จำนวน 16 กิจกรรม และมีผลความสำเร็จ
ไม่ว่าดีร้าย
เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป